สื่อจอมแฉอังกฤษ เผยว่ามาคัส แรชฟอร์ด เลิกรากับลูเซีย ลอย คู่หมั้นสาวที่คบหากันมาตั้งแต่ตอนวัยรุ่นแล้ว และถูกจับภาพตอนไปปาร์ตี้ที่ไมอามี่ก่อนจะกลับมายังโรงแรมตอนตีห้าพร้อมผู้หญิงรายหนึ่งเดอะซัน สื่อจอมแฉแห่งเมืองผู้ดี รายงานว่ามาคัส แรชฟอร์ด กองหน้าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แยกทางกับลูเซีย คู่หมั้นที่คบหาดูใจมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี โดยทั้งคู่ได้มั่นหมายกันเมื่อเดือนพฤษภาคม ปีที่แล้ว และเพิ่งไปเที่ยวด้วยกันมาเมื่อ สาม เดือนก่อน ทั้งมาคัสกับลูเซีย เดินทางมาถึงทางแยก โดยแหล่งข่าวเผยกับทางเดอะซัน ในเรื่องนี้ว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อน ความสัมพันธ์ยังคงมี และพวกเขายังคงเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ ขณะเดียวกัน แรชฟอร์ด วัย ยี่สิบห้า ปี ได้ไปปาร์ตี้กับสาวๆ หลายคนในเมืองไมอามี่ รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ด้วยบริการระดับ ห้า ดาว และถูกจับภาพได้ว่ากลับมายังโรงแรมพร้อมกับหญิงสาวรายหนึ่งสำหรับข่าวกีฬาวันนี้มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวกีฬาต่อไปด้วยนะคะ